สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ คลิปนี้ค่ะ อยากจะทำคลิปสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับบรรยากาศการเดินทางค่ะ ทางโซนภาคเหนือของประเทศฟินแลนด์ค่ะ เนื่องจากว่าทริปนี้ค่ะ เราเดินทางมาร่วมกันถึง ห้า วันเลยทีเดียวค่ะ ในหลายๆเมืองของประเทศฟินแลนด์ค่ะ แต่ว่า คลิปนี้ค่ะ เราจะรวบรวมเฉพาะบรรยากาศทางโซนภาคเหนือของประเทศฟินแลนด์เท่านั้นค่ะ สิ่งที่ไฮไลท์ที่ชอบเลยนะคะ ก็คือแบบว่า ได้เจอกับธรรมชาตินะคะ แม่น้ำสายต่างๆนะคะ แล้วก็เส้นทางต่างๆค่ะ ที่เราเดินทางมาด้วยรถรอบนี้นะคะ ตั้งแต่ว่านตาหรือจากเฮลซิงกินะคะ จนถึงโรวาเนียมีหรือลัปแลนด์เลยทีเดียวค่ะ ระหว่างทางค่ะ ก็มีอะไรที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะเจ้าฝูงเรนเดียร์ค่ะ ที่วิ่งข้ามถนนไปมาแบบไม่เกรงกลัวเลยทีเดียวค่ะ ประเด็นสำคัญคือ ไม่กลัวรถค่ะ แต่เวลาเราวิ่งไปดูกลัวคนเลยทีเดียวนะคะ ก็เดี๋ยวจะได้เห็นบรรยากาศรอบๆค่ะ แล้วก็เป็นคลิปสั้นๆค่ะ อยากให้ดูบรรยากาศของประเทศฟินแลนด์ของโซนภาคเหนือนะคะ
ระหว่างทางขับรถค่ะ ก็มาเจอเจ้าฝูงเรนเดียร์นะคะวู้เป็นฝูงเลยค่ะนู่นค่ะ วิ่งตามวิ่งตามเจ้าเรนเดียร์นะคะ วิ่งหมดแล้วอ่ะ เข้าป่าหมดแล้วค่ะ ฮัลโหล สองตัวนั้นยังวิ่งอยู่ข้ามถนนค่ะ ซึ่ง ถ้าเทียบเท่ากับเมืองไทยก็น่าจะเป็น วัว นะคะ ที่แบบว่าชอบวิ่งข้ามถนนตลอดเวลาค่ะ ที่ประเทศฟินแลนด์ก็จะมีเจ้าเรนเดียร์นะคะ ที่แบบว่า ต้องคอยระวังนะคะ ยิ่งจังโซนภาคเหนือของประเทศฟินแลนด์ค่ะ ก็จะมีเจ้าเรนเดียร์ข้ามถนนเป็นประจำเลยค่ะ ยังไงก็ขับรถระวังระวังหน่อยนะคะ
เส้นทางนี้นะคะ เรากำลังเดินทางจากซัลละนะคะ มุ่งตรงไปสู่ โรวาเนียมีนะคะ ซึ่งโรวาเนียมีเราก็ได้ไปพักที่ ซานตาคลอสวิลเลจแล้วเมื่อวานนะคะ แล้วก็กำลังมุ่งตรงไปที่เกมี แล้วก็ไปที่โอลูนั่นคือจุดหมายปลายทางในการขับรถของเราวันนี้ค่ะ เพราะว่าเราจะกลับเฮลซิงกิหรือว่าว่านตานั่นเองแต่นะคะ เราจะกลับด้วยรถไฟซึ่งเราได้ซื้อตั๋วรถไฟนะคะ พร้อมที่นั่งสองคนนะคะ และด้วยรถหนึ่งคันนั่นเองค่ะ นี่ค่ะก็คือบรรยากาศเส้นทางนะคะ การเดินทางในโซนภาคเหนือนะคะ ของประเทศฟินแลนด์ค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่บนเส้นถนนของระหว่างเกมีแล้วก็โอลูนั่นเองค่ะ ซึ่งจุดหมายปลายทางของเราวันนี้ที่จะเดินทางด้วยรถก็คือโอลูนั่นเองค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ เราจะไปด้วยรถไฟนะคะ จากโอลูไปถึงเฮลซิงกิด้วยนั่นเองค่ะ เพราะว่าเราได้ซื้อพื้นที่นะคะสำหรับรถแล้วก็ที่นั่งสองที่แล้วเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ค่ะก็อยู่ประมาณไม่ถึงห้ากิโลเมตรค่ะ ก็จะถึงเมืองโอลูแล้วนั่นเองค่ะ เดินทางมาตั้งแต่นะคะ รู้สึกประมาณบ่ายสองนะคะ จนถึงตอนนี้ค่ะ ก็ประมาณหนึ่งทุ่มกว่าๆแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะ ช่วงนี้ค่ะ ระหว่างที่เราเดินทางมาค่ะ ก็จะเห็นนะคะ สีสันของใบไม้ที่สวยสดใสนั่นก็คือตอนนี้อยู่ในฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองค่ะ เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะคะ ไม่ได้เป็น พระอาทิตย์เที่ยงคืนเหมือนช่วงซัมเมอร์แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการขึ้นรถไฟนะคะ จากโอลูไปเฮลซิงกิกันค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงค่ะที่ที่สถานีรถไฟแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังขับรถนะคะ เพื่อที่จะเอารถค่ะ ไปขึ้นรถไฟนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือเส้นทางนะคะที่เรากำลัง จะพารถยนต์นะคะ เพื่อไปขึ้นรถไฟนั่นเองค่ะ โอ้โห จะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกนะคะ ไม่เคยทำมาก่อน ว้าว ก็มีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยให้คำแนะนำระหว่างทางเรื่อยๆนั่นเองค่ะ ก่อนที่จะเข้ามาแน่นอนอยู่แล้วค่ะ ก็ต้องมีการสอบถามเรื่องตั๋วนะคะ ว่าจองแล้วหรือยังค่ะ โอเคค่ะ เรามาถึงค่อนข้าง on time เลยทีเดียวค่ะ ดังนั้นก็ต้องใช้เวลารอสักครู่ค่ะ นี่ค่ะ สักครู่เราก็ขับรถขึ้นมานะคะ ซึ่งตรงที่เราขับรถขึ้นมาก็เป็น cabin ของสำหรับรถยนต์นะคะ นี่เลยค่ะ ซึ่ง cabin นี้ค่ะ หลังจากที่ ผู้โดยสารขึ้นรถเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะพ่วงนะคะ cabin นี้กับ cabin โดยสาร แล้วก็จะนำ cabin นี้ค่ะ ไปที่เฮลซิงกิร่วมกันกับ cabin ผู้โดยสารนั่นเองค่ะ โอ้โห อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ค่ะที่ ได้เรียนรู้นะคะ เพราะว่าจริงๆอยู่ที่นี่มาก็ไม่เคยขับรถขึ้นรถไฟมาก่อนเนาะ ก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าก็เป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ ตอนนี้ก็เมืองโอลูนะคะ ก็อยู่ประมาณ แปด องศานะคะ จริงๆคำว่า แปด องศาอย่างที่เคยบอกคลิปก่อนๆนะคะ ไม่ได้เกี่ยวข้องว่า กี่องศาจะติดลบหรือว่าจะบวก บางครั้งบวกก็มีอาการที่หนาวนะคะ มากกว่าติดลบด้วยซ้ำ เนื่องจากว่าสภาพอากาศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นลมนะคะ ฝน หรือปัจจัยอื่นๆนะคะ ที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันหนาวนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ ลมมารู้สึกหนาวมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปที่ cabin ของผู้โดยสารกันค่ะ และนี่ก็คือรถนะคะ cabin ของรถที่เราขับรถขึ้นไปนะคะ อากาศเริ่มหนาวค่ะ ก็เลยเอาหมวกมาใส่นะคะ อุปกรณ์ พร้อม พร้อมนะคะ เพราะว่ามาภาคเหนือของประเทศฟินแลนด์นะคะ ก็ย่อมหนาวกว่าโซนภาคใต้อยู่แล้วนะคะ นี่รอดูนะคะว่าเมื่อไหร่จะมา มาแล้วนะคะ รถไฟของเรา มีสองชั้นด้วย ไม่รู้จะขึ้นชั้นไหนดีนะคะ ไม่รู้ จำ เลขที่ตั๋วไม่ได้นะคะ cabin อะไรอ่ะ ห้าสิบเจ็ดหรอ ไหนห้าสิบเจ็ดถึงหรือยังอ่ะ ห้าสิบเจ็ดอยู่นี่ไง Let's go ห้าสิบเจ็ดอันนู้นนะคะ ต้องเดินไป สักแป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะมี cabin ของร้านอาหารอยู่ด้วยค่ะ แน่นอนอยู่แล้วค่ะ เพราะว่า routing นี้เป็น routing ที่เดินทางไกลนะคะ ตั้งแต่เหนือจดใต้เลยทีเดียวค่ะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น cabin นอนนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นพื้นที่ของคนที่ซื้อ cabin สำหรับนอนยาวเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็น cabin นอน ตอนนี้ก็เดินมาเจอที่ cabin ของเราแล้วนะคะ แต่ว่าก็ต้องรอให้ผู้โดยสารนะคะ ลงจากรถไฟเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนที่จะขึ้นตามมารยาทของเรานั่นเองค่ะ โอ้นี่นะคะขึ้นมาบนชั้นสองค่ะ ตอนนี้กำลังวางแผนกันว่า จะดูนะคะว่าที่นอนว่างหรือเปล่า ถ้าเกิดที่นอนว่างเราก็จ่ายเพิ่มนะคะ แล้วก็ย้ายไป cabin ที่นอนกันค่ะ จะได้นอนสบายๆนะคะ ตลอดการเดินทางค่ะ เราจะเดินทางไปถึงเฮลซิงกิหกโมงเช้านะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบสามทุ่ม คือรถไฟจะออกประมาณสองทุ่มห้าสิบห้านาที แล้วก็ไปถึงที่นั่นหกโมงเช้าก็ใช้เวลา โอ้โหสิบกว่าชั่วโมงเลยเหรอหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบกว่าชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ โอเค สู้ๆค่ะ Final Destination แล้วค่ะ จะได้กลับบ้านแล้ว
ตอนนี้กำลังจะไปรับรถของเรานะคะ เพื่อที่จะเดินทางต่อนะคะ ไป next station นั่นเองค่ะ นั่นก็คือที่โรงเรียนสายอาชีพ Stepco Lotus ค่ะสำหรับโปรแกรมวันนี้ค่ะ และนี่ก็คือรีวิวในการเดินทางวันนี้นั่นเองค่ะ นี่ค่ะ รถที่เราจอดไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ